สำนักพระราชวังมีประกาศแต่งตั้งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกยศพลตรี การแต่งตั้งนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสาม การตัดสินใจแต่งตั้งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ก่อให้เกิดข้อโต้แย้งมากมายในความคิดเห็นของประชาชนชาวไทย เนื่องจากเจ้าหญิงไม่มีปริญญาทางทหารและไม่มีประสบการณ์ทางทหาร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาก็มิได้ทรงศึกษาวิชาทหารแต่อย่างใด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีปริญญาเฉพาะทางด้านแฟชั่นดีไซน์ที่ได้รับทุนจากประเทศฝรั่งเศส เชื่อกันว่าการแต่งตั้งครั้งนี้จะทำให้ตำแหน่งและอำนาจของราชวงศ์แข็งแกร่งขึ้นก่อนการเลือกตั้งของไทยที่จะเกิดขึ้น ปัจจุบันสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือตาย เป็นไปได้ว่าสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสาลีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา จะไม่เข้าร่วมอีกต่อไป พระราชกรณีกิจอ สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และศักดิ์ศรีของราชวงศ์อย่างมาก การแต่งตั้งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาให้ดำรงตำแหน่งใหม่ จะทำให้กษัตริย์มีอำนาจเหนือกองทัพมากขึ้น ปัจจุบันอำนาจของกองทัพอยู่ในมือและอยู่ภายใต้การนำของรัชกาลที่สิบ สิ่งนี้จะทำให้ราชวงศ์สบายใจขึ้นบ้าง เมื่อคนหนุ่มสาวในปัจจุบันต่อต้านราชวงศ์มากขึ้น แต่การแต่งตั้งกษัตริย์ครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นที่นิยมมากนัก เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ไม่มีปริญญาหรือประสบการณ์ทางทหารใดๆ ความสัมพันธ์ของเจ้าหญิงกับกองทัพและชนชั้นสูงก็ขาดหายไปเช่นกัน นี่อาจเป็นการปูทางให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาขึ้นเป็นรัชทายาทและเป็นรัชกาลที่สิบเอ็ดได้อย่างง่ายดาย ปัจจุบันในราชวงศ์ยังไม่มีใครที่มีบารมีและความสามารถในการทำเช่นนี้